ายคนคงได้รับเมลแจ้งจาก Google Ads แล้ว เรื่องเกี่ยวกับภาษี วันนี้จะมาสอนวิธีกรอกภาษีที่จะนำส่ง Google Ads กัน ก่อนจะไปกรอกอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อรับสาระดีๆ ใหม่ๆ
หลังจากที่เข้า Google Ads แล้ว เข้าไปที่การชำระเงิน กดไปที่การจัดการข้อมูลภาษี จะเห็นขึ้นมาข้างล่างว่าข้อมูลภาษีของสหรัฐอเมริกา ให้กดไปตรงเพิ่มข้อมูลภาษี กรณีนี้กดไม่ได้ เพราะตรงข้อมูลเพิ่มภาษีเป็นสีน้ำตาล เลือกดูข้อมูลเพิ่มเติม จากนั้นกดเข้าไปคำว่าศูนย์การช่วยเหลือชำระเงิน Google เลือกการตั้งค่า จากนั้นเลือกข้อมูลภาษีของสหรัฐอเมริกา คลิกเข้าไปตรงที่ดินสอ ตรงส่วนเพิ่มข้อมูลภาษีจะเป็นสีน้ำเงินแล้ว ให้คลิกเข้าไป แล้วเลือกเป็นบุคคลธรรมดา จากนั้นกดถัดไป คุณเป็นพลเมืองหรือผู้พำนับของสหรัฐหรือไม่ ให้กดไม่ จากนั้นไปเลือกฟอร์ม W8BEN ซึ่งเป็นกรณีบุคคลธรรมดา จากนั้นกดไปที่เริ่มกรอกฟอร์ม ส่วนที่ 1 จะเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัว ช่องแรกกรอกชื่อภาษาอังกฤษ ประเทศที่เป็นพลเมืองให้เลือกไทย TIN ใส่แต่ตัวเลข 13 หลักเท่านั้น ไม่ต้องเว้นวรรค หัวข้อที่ 2 เกี่ยวกับที่อยู่ในการจัดส่งเอกสาร กรอกที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด สนธิสัญญาภาษีเลือกใช่ จากนั้นติ๊กถูก แล้วเลือกประเทศไทย เงื่อนไขและอัตราพิเศษ ติ๊กบริการ เลือกบทบัญญัติข้อ 7 วรรค 1 อัตราหักเลือก 0% จากนั้นติ๊กถูก ติ๊กถูกภาพยนตร์และทีวี เลือกบทบัญญัติข้อ 12 วรรค 2A อัตราภาษีเลือกที่ 5% ติ๊กช่องล่างภาพยนตร์ ติ๊กลิขสิทธิ์อื่น ๆ เลือกบทบัญญัติข้อ 12 วรรค 2A เลือกอัตรา 5% จากนั้นติ๊กช่องด้านล่างลิขสิทธิ์ แล้วกดถัดไป จะปรากฏแบบฟอร์ม W8BEN ที่เรากรอกไปข้างต้น จากนั้นติ๊กถูกเพื่อยืนยัน แล้วกดถัดไป กรอกชื่อนามสกุลของเราเป็นภาษาอังกฤษ ติ๊กใช่แล้วกดถัดไป หัวข้อที่ 6 เลือกไม่ จากนั้นติ๊กถูก ช่องข้างล่างไม่ หนังสือรับรองการเปลี่ยนสถานะ หากไม่เคยได้รับรายได้จาก Google Ads เลย เลือกอันแรก ระบุข้อมูลภาษีสำหรับโปรไฟล์การชำระเงินใหม่ ส่วนใครที่เคยได้รับรายได้จาก Google Ads แล้ว ให้เลือกที่อันล่าง เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้วกดส่ง เลือกบทบัญญัติข้อ 7 วรรค 1 อัตราหักเลือก 0% จากนั้นติ๊กถูก ติ๊กถูกภาพยนตร์และทีวี เลือกบทบัญญัติข้อ 12 วรรค 2A อัตราภาษีเลือกที่ 5% ติ๊กช่องล่างภาพยนตร์ ติ๊กลิขสิทธิ์อื่นๆ เลือกบทบัญญัติข้อ 12 วรรค 2A เลือกอัตรา 5% จากนั้นติ๊กช่องด้านล่างลิขสิทธิ์ แล้วกดถัดไป จะปรากฏแบบฟอร์ม W8BEN ที่เรากรอกไปข้างต้น จากนั้นติ๊กถูกเพื่อยืนยัน แล้วกดถัดไป กรอกชื่อนามสกุลของเราเป็นภาษาอังกฤษ ติ๊กใช่แล้วกดถัดไป หัวข้อที่ 6 เลือกไม่ จากนั้นติ๊กถูก ช่องข้างล่างไม่ หนังสือรับรองการเปลี่ยนสถานะ หากไม่เคยได้รับรายได้จาก Google Ads เลย เลือกอันแรก ระบุข้อมูลภาษีสำหรับโปรไฟล์การชำระเงินใหม่ ส่วนใครที่เคยได้รับรายได้จาก Google Ads แล้ว ให้เลือกที่อันล่าง เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้วกดส่ง
ควรจะนำส่งภาษีก่อนวันที่ 31 พฤษภา หากใครที่ไม่นำส่งจะโดนอะไร คุณอาจจะโดนภาษี 24% จากเงินได้รวมทั่วโลกของคุณ